บริษัท Entech Industrial Solution จำกัด แต่เดิมเราชื่อบริษัท Entech Associate จำกัด ก่อตั้งเมื่อ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก จุดกำเนิดของ Entech Associate จำกัดเนี่ยก็มาจากการที่กลุ่มผู้ก่อตั้งเนี่ยได้มองเห็นโอกาสทางธุรกิจ การดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับผลิต ผลิตภัณฑ์ ทางด้านเครื่องมือวัดและเครื่องมือในห้องปฏิบัติการ นะครับ โอกาสทางธุรกิจที่ว่ามานี้เนี่ยเราพิจารณาถึงในด้านกลุ่มของสิ่งแวดล้อม กลุ่มของพลังงาน การศึกษา นอกจากนี้ก็ยังครอบคลุมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวทางด้านสินค้าอุตสาหกรรม ความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมในระยะต่อมา ณ ปัจจุบันนี้มีประมาณ สี่บริษัทครับ ก็จะมีที่เราแตก บริษัทลูกออกไปนะครับ ก็จะเป็น Entech เอส ไอ Entech เอส อาร์ แล้วก็ Instrument Asia ในแต่ละบริษัทก็จะมีกลุ่มผลิตภัณฑ์ และบริการที่แตกต่างกันนะครับ บริษัทแม่คือบริษัท Entech Industrial Solution จะมุ่งเน้นผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม เครื่องมือวัดที่เป็นลักษณะเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับ หรือกลุ่มที่เราเรียกว่า Portable Measuring Instrument เป็นหลักนะครับ สำหรับแอปพลิเคชันที่นำไปใช้งานก็ในทางด้านอุตสาหกรรม พลังงานความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมนะครับ รวมถึงในห้องปฏิบัติการ บริษัท Entech เอส ไอ จะมุ่งเน้นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มที่จะใช้ในการเฝ้าระวัง พารามิเตอร์ต่างๆในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ทางด้าน สิ่งแวดล้อม ความปลอดภัยทางพลังงาน ส่วนบริษัท Entech เอส อาร์ จะมุ่งเน้นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ เครื่องมือดับเพลิงกู้ภัยนะครับ รวมถึงระบบการรักษาความปลอดภัย ปัจจัยหลักๆเนี่ย อันดับที่หนึ่งเนี่ยคือเราคำนึงถึงลูกค้าต้องมาก่อนนะครับผม แล้วก็สโลแกนที่เราใช้ในการขับเคลื่อนธุรกิจก็คือเรื่องของการนำเสนอคุณค่าที่เหนือกว่าด้วยความแตกต่างของผลิตภัณฑ์และบริการ นะครับ ปัจจัยอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของพนักงานของ Entech ของเราเนี่ยจะได้รับการ ฝึกอบรมพัฒนานะครับ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเราให้ความสำคัญของการพัฒนาบุคลากร ของบริษัทในด้านการนำเสนอและการดูแลลูกค้าให้มีความเป็นมืออาชีพให้ดีที่สุด เรามีการวางแผนเป้าหมายการเติบโตของ รายได้ ในบริษัทและในกลุ่มของบริษัทไว้นะครับ แต่นี้การเป้าการเติบโตของรายได้เนี่ยก็ต้องมาจากแผนกลยุทธ์ นะครับในการที่เราจะขับเคลื่อนธุรกิจนะครับ ซึ่งในการที่ดำเนินการแผนการต่างๆเนี่ยก็จะได้ถูกพิจารณา อย่างรอบคอบจากที่ประชุมของฝ่ายกำหนดนโยบายหรือฝ่ายบริหารครับครับในโอกาสครบรอบ สามสิบ ปี เราก็อยากที่จะขอบพระคุณทุกความไว้วางใจนะครับที่ทุกภาคส่วนมีให้กับบริษัท Entech นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าพันธมิตรธุรกิจรวมถึงพนักงานของเราทุกคนในโอกาสนี้ผมในฐานะตัวแทนฝ่ายบริหารก็อยากจะแสดงความมุ่งมั่นที่จะ พัฒนาคุณภาพในด้านต่างๆ เพื่อที่จะส่งมอบผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ดีที่สุดอย่างต่อเนื่องโดยไม่หยุดยั้ง